มาดูคนนี้ก่อนนะฟรานเชโก บัญญาย่านะครับเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหวอไปเลยนะฮะกับการซ้อมวันศุกร์นะครับในช่วงของรอบบ่ายนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ดีเลยสำหรับบัญญาย่านะครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่ย่ำแย่มากๆเลยสำหรับตัวเขาด้วยนะฮะที่สนามแห่งนี้บาร์เซโลนา ซึ่งก็จบไปในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับต้องเรียกได้ว่าช้ากว่าจ่าฝูงเนี่ยผู้นำประมาณสักหนึ่งวินาทีนะฮะ เราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้นะกับฟรานเชโก บัญญาย่านะครับซึ่งในการซ้อมตอนเช้าก็เหมือนกันนะครับเขาก็จบที่ ยี่สิบสาม ต้องบอกเลยว่ารองบวยด้วยซ้ำไปนะสำหรับบัญญาย่านะฮะ ก็ในตอนเช้าก็มีเรื่องกันนิดนึงนะครับอย่างเช่นแบบว่าทีมงานเนี่ยอาจจะมีการโทษบัญญาย่าเหมือนกันนะว่าบัญญาย่าเองเนี่ย ไม่ได้ใส่ยางชุดสองลงไปนะทำให้รถนั้นมันมีปัญหานะฮะ ซึ่งแน่นอนแหละในช่วงของบ่ายเองเนี่ยมันก็ ทำการซ้อมแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นเหมือนกัน ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะสำหรับบัญญาย่านะครับณตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนักหนา ซึ่งสนามที่ฮังการีเนี่ยทางด้านของ DUCATI เองเนี่ยก็ได้มีการปรับเซตรถให้บัญญาย่ามาแล้วนะครับก็ทำให้บัญญาย่านั้นเนี่ยดูดีขึ้นในสายตาของเราใช่ไหมดูดีขึ้นมาบ้างนิดนึงนะแต่พอมาที่สนามแห่งนี้นะครับที่บาร์เซโลนาเนี่ยบัญญาย่าเองเนี่ยก็กลับเจอปัญหาเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการเบรกการเข้าโค้งอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตัวของบัญญาย่าเองเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็บิดเต็มที่แล้วนะแต่ก็ยังได้อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งบิดไปแล้วเนี่ยความเร็วมันก็ไม่ขึ้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าช้ามากๆส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสนามแห่งนี้ที่บาร์เซโลนานะครับการยึดเกาะเนี่ยอาจจะน้อยเลยทำให้บัญญาย่าเป็นแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยก็ต้องรีบหาทางออกเลยนะสำหรับบัญญาย่าและก็ทีมงาน DUCATI เองนะครับทำอย่างไรก็ได้นะให้บัญญาย่านั้นเนี่ยฟอร์มกลับมาเหมือนเดิมรถเนี่ยมีอาการที่มันดีขึ้นไม่ใช่เป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ตลอดไปเนี่ย แย่แน่ๆเลยแย่ทุกสนามเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าทางด้านของ DUCATI เองในวันนี้นะฮะสำหรับบัญญาย่าในวันนี้วันเสาร์เนี่ยจะมีการปรับเซตอะไรให้มันดีขึ้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูกัน ส่วนทางด้านของทีม KTM นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยวันศุกร์รอบบ่ายนะฮะต้องบอกว่ามายังไงไม่รู้นะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Brad Binder แปลกใจกันใช่ไหมฮะสำหรับ Brad Binder ทำได้ขนาดนี้นะครับซึ่งเวลาของ Brad Binder เนี่ยอยู่ที่หนึ่งนาที สามสิบแปดจุดหนึ่งสี่ วินาทีนะครับเรียกได้ว่าเร็วกว่ารถของอเล็กมาร์เกซของทีมเกสซินี่อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามเก้า วินาทีนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นอะไรที่ไม่คาดฝันเหมือนกันนะสำหรับ Brad Binder นะครับซึ่งแน่นอนล่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้อาจจะมี คนที่เป็นเช่าซื้อเจ้าของกิจการใหม่ของ KTM มาดูอยู่ด้วยหรือเปล่านะเลยทำให้ Brad Binder นั้นโอ้โหหวดเอาหวดเอานะ สิ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสนามที่บาร์เซโลนาแห่งนี้เนี่ยสนามมันอาจจะเข้าทางรถของ KTM ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็รถของ KTM นั้นเนี่ยแน่นอนฮะมันก็มีการเปลี่ยนไปหลายจุดเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงก็ทำได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่ยังรักษาความเร็วในการเข้าโค้งได้ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในการที่จะบังคับรถเนี่ยไปทางนู้นทางนี้เนี่ยก็ทำได้ดีดีขึ้นเรื่อยๆเลยอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งแน่นอนละมันอาจจะเป็นการรวมเอาการ mix กันเข้ามานะครับทำให้แบรดบินเดอร์นั้นเนี่ยทำเวลาขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ซึ่งดูจากช่วงเช้าของการซ้อมวันศุกร์เนี่ยเปโดรคอสตานั้นก็ทำเวลามาเป็นอันดับที่หนึ่งเหมือนกันและในการเข้าโค้งเนี่ยสไตล์การขี่เข้าโค้งหรือว่าการบังคับรถไปทางทิศทางนั้นทิศทางนี้เนี่ยมันดูพลิ้วดีนะสำหรับ KTM ในสนามนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าสนามแห่งนี้เนี่ยเข้าทาง KTM แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูวันนี้เหมือนกันครับสำหรับ KTM ในวันเสาร์นะฮะว่าจะทำได้ดีเหมือนเมื่อวานนี้วันศุกร์หรือเปล่าสำหรับเวลานะครับแล้วก็ใน sprint race เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างกับ KTM มาถึงมาร์คมาเกตนะฮะมาร์คมาเกตเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่ารอบบ่ายนั้นเนี่ยทำเวลาเร็วสุดมาเป็นอันดับที่สี่นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าช้ากว่าอเล็กมาเกตไป ประมาณสักเสี้ยววินาทีเห็นจะได้นะซึ่งใน sector สุดท้ายเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเวลาของอเล็กเนี่ยจะเร็วกว่าของมาร์คมาเกตด้วยนะครับ ก็ที่สนามแห่งนี้ที่บาร์เซโลนาคาตาลุญญาเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสนามนะฮะที่มาร์คมาเกตเองเนี่ยอาจจะไม่ถูกกับสนามแบบนี้ เมื่อวานนี้วันศุกร์เนี่ยถ้าเกิดใครดูในการซ้อมช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายของมาร์คมาเกตนะครับเราจะเห็นได้ว่ามาร์คเองเนี่ย ไม่ได้ทำเวลามาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับในช่วงของตอนเช้าเนี่ยเวลาอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นของเปโดรคอสตาส่วนในรอบบ่ายเนี่ยเวลาอันดับที่หนึ่งเป็นของแบรดบินเดอร์ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นสังกัดค่าย KTM ทั้งคู่เลย คือสนามนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่เข้าทางของมาร์คมาเกตก็เป็นไปได้นะที่บาร์เซโลนาแห่งนี้นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยสไตล์การขี่ของมาร์คเนี่ยแน่นอนฮะถึงแม้ว่าจะทำเวลาไม่ได้มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะแต่ก็พยายามที่จะเกาะกลุ่มผู้นำให้ได้นะครับซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าแต้มนั้นมันอาจจะไม่ได้ลดทอนลงไป ซึ่งก็อาจจะเป็นการลองก็ได้นะในการซ้อมวันศุกร์เช้าและบ่ายเนี่ยมาร์คมาเกตพยายามเกาะกลุ่มผู้นำให้ได้แบบนี้ถ้าเกิดการแข่งขันใน main race วันอาทิตย์จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเขาเกาะกลุ่มแบบนี้ได้เนี่ยไม่ตกลงไปมากเนี่ยแน่นอนฮะแต้มมันก็อาจจะไม่ได้ลดทอนลงไปมากสักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาร์คเองเนี่ยเขาก็ยอมรับเหมือนกันนะว่ามันอาจจะเป็นจุดอ่อนของเขาเหมือนกันนะสำหรับที่สนามแห่งนี้นะฮะซึ่งโอกาสที่จะชนะเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะที่จะไม่ชนะนะสำหรับมาร์คมาเกตนะครับแต่แน่นอนล่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแฟนคลับหรือแม้แต่ทีมงานดูคาติเองเนี่ยก็ยังมองและก็ยัง คิดว่ามาร์คเองเนี่ยเป็นตัวเต็งอยู่เหมือนกันสำหรับที่สนามแห่งนี้อันนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับในวันเสาร์วันนี้นะฮะแน่นอนครับในรอบของ sprint race เนี่ยหรือว่าในการคว้า pole อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมันออกมาเป็นแบบในรูปแบบไหนเนี่ยมาร์คมาเกสถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะในวันอาทิตย์ที่มาร์คมาเกสเนี่ยอาจจะทำได้ในวันอาทิตย์เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสองล้อกลมๆนะครับมันก็อาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ คือฤดูกาลนี้สนามเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบสองสนามใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แน่นอนครับยี่สิบสองสนามทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีแบบใครหรอกนะที่จะเป็นแบบนักบิดเนี่ยที่จะสามารถทำความเร็วได้ตลอดทุกสนามและก็สามารถที่จะชนะได้ทั้งหมดยี่สิบสองสนามถูกไหมฮะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นนี่ก็ถือว่า perfect ไปแล้วนะ และสนามทั้งหมดในฤดูกาลนี้เนี่ยมันก็ต้องมีสนามที่สามารถเข้าทางกับนักแข่งคนนี้ไม่เข้าทางกับนักแข่งคนนี้แล้วก็เข้าทางกับรถค่ายนี้ไม่เข้าทางกับรถค่ายนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วก็ขอพูดถึงไอโอกุระนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะผ่านเข้า คิว สอง มาได้ด้วยนะสำหรับไอโอกุระนะฮะรู้สึกว่าจะมาเป็นอันดับที่สิบเลยนะสำหรับไอโอกุระในช่วงบ่ายนะครับของการซ้อมวันศุกร์ซึ่ง น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะสำหรับไอโอกุระใช่ครั้งแรกหรือเปล่านะที่สามารถเข้าผ่าน สู่ คิว สอง ได้ก็ต้องอขอแสดงความยินดีด้วยนะกับไอโอกุระนะฮะรวมถึงเมื่อวานนี้เบอร์สิบนะครับ ทางด้านของลูก้ามาเลนี่ก็ทำเวลาได้ดีเหมือนกันนะสำหรับลูก้ามาเลนี่เออสนามแห่งนี้นะที่บาร์เซโลนาเนี่ยต้องบอกว่า Honda ก็ทำดีเหมือนกันนะ โดยเฉพาะทางด้านของเบอร์สิบนะฮะทำเวลาได้ดีแล้วก็เห็นว่าขี่ได้พลิ้วดีเหมือนกัน